กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายครับของ Destination of Speed นะครับช่วงนี้ช้าง World Speed Focus ข่าวสารรออยู่แต่ว่าเบรกเมื่อสักครู่นี้เฉลยไปแล้วอันที่ยูโนอะรถจักรยานยนต์
ค่ะ
fastest motorcycle แต่รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนเลยนะเบส
คือคือมันเป็น ยานสองล้อที่สร้างขึ้น
อ๋อ
ยานสองล้อ
โอ้มันมันเป็นเครื่อง
เหมือนกระสวยอวกาศเลย
ค่ะ
สองเครื่อง
ค่ะ
เป็นซูซูกิฮายาบุสะ
ค่ะ
ครับ
เครื่องละพันสามสองเครื่องเท่ากับสองพันหก
โอ้โห
อืม
พันแรงม้านะ
พันแรงม้า
อุ๊ย ตาย
ใช้เทอร์โบการเรตเนี่ย boost สามสิบห้าปอนด์
โอ้โหและ
หนักมาก
และความเร็วที่น้องมีนทายไว้สี่ร้อยใช่ไหม
น้องไทยไว้แค่ สี่ร้อย คือ
ถูก
สี่ร้อย
สี่ร้อย ก็คิดว่าเร็ว
ถูก
กิโลเมตรต่อ
มากไหมอะ
ตอนกำลังไต่ขึ้นไปแล้ว
ชั่วโมง
ค่ะ
เลย ไปหกร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
สบา
โอ้โห
ย
นะฮะเขา
หกร้อยห้าจุดหกเก้าเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชม
อืม
โอ้โห ต้องบอกว่าเร็วแบบว่ามองไม่ทันเลยอะ
แต่ต้องบอกว่าเป็นรถที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำสถิติไม่ได้มาวิ่งไม่ได้มาใช้ประโยชน์บนท้องถนนแต่อย่างใดเป็นการค้นคว้าพัฒนาของ
ใช่ ไม่ได้วิ่งบนถนนด้วย
ค่ะ
เขานะครับนี่เป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
Did You Know เมื่อสักครู่นี้ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไปติดตามข่าวสารทั้งแวดวง motoring นะครับแล้วก็มอเตอร์สปอร์ตกันได้กับในช่วงของช้าง World Speed Focus ครับ
ค่ะ
ช่วงช้าง World Speed Focus สัปดาห์นี้เพื่อเป็นการเกาะกระแส โมโต จี พี หลังจากที่รัฐบาลไทยโดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือ โมโต จี พี โดยใช้สนาม Chang International Circuit จัดการแข่งขันเป็นเวลา สาม ฤดูกาลนั้น รายการ Destination of Speed ได้รวบรวมความคิดเห็นจากทั้งสื่อมวลชนต่างชาติที่เชี่ยวชาญในการรายงานข่าว โมโต จี พี กรรมการควบคุมการแข่งขันในระดับนานาชาติรวมถึงมุมมองจากแฟนความเร็วชาวไทยที่ประเทศไทยกำลังจะได้ทำหน้าที่จัดการแข่งขันในปี สองพันสิบแปด เริ่มจากแบร์รี่ รัสเซลหนึ่งในกรรมการควบคุมการแข่งขันในศึก World Superbike และตัวแทนจากสมาพันธ์แข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยที่เอ่ยถึงความพร้อมของสนามแข่งและเจ้าหน้าที่ของสนาม Chang International Circuit
For the circuit, first of all, uh, the technical uh, layout of the circuit and is homologated for MotoGP. So uh, that's one thing. Second thing is that the circuit is uh, established now for since uh, October two thousand fourteen, and it's hosted three, uh, three rounds of World Superbike.
So the, the owner of the, the owner of MotoGP, Dorna, is the same as the owner of World Superbike. So I guess they're familiar with it. Um, the staff here are well trained and practiced. Uh, I work in Thailand for F M S C T, so I come here many times for national championship, for the Asia Road Racing Championship. So, uh, I know the, uh, the team here very well, and all the international visitors that come from the F I M, from other promoters, from other series, all, uh, all say the facility here is excellent.
เช่นเดียวกับเอมเร่ พอลโลวิช ผู้สื่อข่าวจากมอเตอร์เพลสของเยอรมนี และชาลีฮิสคอตโปรดิวเซอร์จากยูโรสปอร์ตที่มองว่า สาม ปีในการจัดการแข่งขัน World Superbike คือจุดเด่นที่จะทำให้สนามแห่งนี้ก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับ โมโต จี พี
And you, you find a Hermann Tilke built circuit, uh, one of the most modern one he even made, with a paddock of this size, uh, really uh, with a variety of, of uh, track possibilities, with these runoff areas, with, uh, with the media center and uh, V I P launches of this size. I mean, it was definitely made uh, not only to host World Superbike, but something bigger. So the circuit is for sure absolutely uh, uh, fitting for uh, MotoGP.
The signature of this circuit, I think, is probably the people. The people are, I mean, like I said, I've been coming here for three years and we have to do filming shoots um, in and around the circuit, but also in the local town as well. And wherever we go, the people are very warm and very welcome, uh, very welcoming. And that seems to be the signature for this place, is the people are fantastic. That's what I like most about it personally, is, is the Thai people are great to deal with. They're, they're very enthusiastic.
สอดคล้องกับความเห็นของแฟนความเร็วชาวไทย ที่กำลังตั้งตารอการแข่งขัน โมโต จี พี in Thailand
MotoGP เนี่ยมันเป็นมันเป็นการแข่งระดับโลกซึ่งมันมีมานานนะถ้าประเทศไทยได้มาจัดการแข่งขันบ่อยๆ มันก็ก็ดี แต่ว่าตรงนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าถ้าจะเอาการที่ว่าเหมือนกับแสที่บอกว่าคนดูต้องเยอะ เพื่อที่จะจัดทุกๆตุยเนี่ยมันต้องทำความเข้าใจกับการประชาสัมพันธ์กับคนดูก่อนว่าการแข่ง MotoGP การแข่ง World Superbike คืออะไร ความพร้อมของช้าง International Circuit พร้อมที่จะจัดการแข่งขัน MotoGP
ส่วนปัญหาและอุปสรรคที่หลายคนกังวล ทั้งเรื่องของการเดินทาง และที่พักที่อาจไม่เพียงพอ รวมถึงสภาพอากาศร้อนในเมืองไทยนั้น สองผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวดัง ต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด
I think MotoGP would be a fantastic thing to bring to Buriram because um, it's quite nice that you're not in Bangkok, you're not in next to the major city. It's quite nice that you come away from Bangkok and away from the tourist areas to, to Buriram, which is a fantastic city.
Um, the track is fantastic. The facilities are great. I can't see why you wouldn't. I, I would suggest that when we first came here three years ago, the only reason that they think that I think MotoGP wasn't considered for coming here was the lack of hotels and infrastructure actually in the town. Whereas now, I mean, I've, I've stayed in both times I've come here, I've stayed in a brand new hotel. So that's clearly being dealt with. Um, I, I mean, I can't see any reason at all why they, why you wouldn't bring MotoGP to Thailand, to Buriram.
Yes, of course, uh, especially when you come from the European winter, uh, it is pretty tough to arrive here. And, uh, uh, I mean, now I ha I'm not coming directly from Europe because I've been to Australia before, and, uh, the time in between, uh, uh, I, uh, was in Indonesia and Thailand. So I am already a little acclimatized, uh, to the hot weather. Uh, but yes, uh, if you come from the European winter, it's, it's a step of twenty, thirty degrees. Uh, and this is pretty hot. But, uh, also in Europe, uh, in the summer you have thirty degrees, and there are certain countries, uh, uh, where it's even hotter, also in Europe. So in Italy, Spain, it's, uh, it's not unusual that you have thirty-seven or thirty-eight degrees.
ท้ายที่สุดครับ เอมเร พอลโลวิช ผู้สื่อข่าวชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสาย โมโต จี พี และ World Superbike โดยเฉพาะ ได้ทิ้งท้ายถึงภาพประวัติศาสตร์ของมอเตอร์สปอร์ตไทย ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นในการแข่งขัน โมโต จี พี ที่สนาม Chang International Circuit
I remember the first year, uh, when Ratthapark Wilairot won the six hundred race. This atmosphere was not comparable to anything. If, uh, MotoGP would come here, and you could also have some Thai riders competing there, and I'm also sure wh-, when they see, uh, the likes of Valentino Rossi, Marc Marquez, uh, Maverick Vinales, Jorge Lorenzo racing, they will put the same enthusiasm. So I'm sure it will be a great atmosphere.
นี่ก็เป็นเรื่องราวของช้าง World Speed Focus ในสัปดาห์นี้ครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ วันนี้มีคลิปมาฝากทั้งสองท่าน
ค่ะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราขับรถถ้าเป็นเกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดาเนี่ยบ้านเราพวงมาลัยขวา
พวงมาลัยขวาก็
เกียร์อยู่ซ้าย
เกียร์อยู่ซ้ายเราก็ต้องใช้มือซ้ายมือที่อยู่ใกล้เกียร์
ใช้เกียร์ซ้าย ค่ะ
ควบคุมอะไรทั้งหลายแหละก็มือซ้าย
เออ
อ่าแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไปดูหนุ่มคนนี้ฮะจากต่างประเทศนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยขับรถบรรทุกนะเบสรถบรรทุกนี่เขาบอกมีกี่เกียร์ไม่รู้
สิบกว่าเกียร์
สิบ บอกสิบแปดเกียร์
อู้เหรอ
พวงมาลัยซ้ายแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาเป็นคนถนัดซ้ายและไปขับพวงมาลัยซ้ายไปชมครับ
ค่ะ อ่ะโอเคปะ
นี่ฮะนาเบสน้องมีนะฮะ
อ้าวเปลี่ยนเกียร์
พวงมาลัยซ้ายและ เขาถนัดซ้ายเลยต้องใช้มือซ้ายเข้าเกียร์เหรอฮะนาเบนฮะ
เขาหาความลำบากกับชีวิตเขาอะ
จริงๆ เพราะว่าอ่ะปกติสมมติเราใช้พวงมาลัยขวาอย่างเงี้ยเราก็ใช้พวงมาลัยเราก็ใช้มือซ้ายเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์อยู่แล้วถูกปะพอพวงมาลัยใช้ใช้มือเนาะ
เออ
ไม่แล้ว
โอ้โหแล้วดูจังหวะเลี้ยวดิมือมันเหมือนเกะกะไปหมดเลย
ว่ามือขวาก็ปกตินี่
เออ
น้องว่าเขาอยากแบบว่า
ทำคลิปมันเป็นประหลาดหรือเปล่า
เออให้ดูแบบว่ามีใช้ได้หลายมือ
เออนะฮะโอ้โหแต่เราก็ไม่
แต่ก็มีต้องมีคนแบบนี้
อ่ะก็อาจจะมีเหมือนกันใน
ครับ
ค่ะ
โลกใบนี้แต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นนี่ทั้งเรื่องของเกียร์ที่มีการ shift up shift down สิบแปด เกียร์
ค่ะ
ในรถบรรทุกแบบนี้โอ้โหและยิ่งถนัด
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดขับไปสักเจ็ดร้อยโล
ซ้าย โอ้โหกล้ามขึ้นแล้ว
กล้ามด้านซ้ายก็จะไบเซ็ปดีมาก
ใช่ค่ะ
ผมว่าเปลี่ยน change up change down เกียร์เนี่ยพอๆกับขับ เอฟ วัน ที่โมนาโกนะเบน
อ่า
<laughs> เป็นพันครั้งอ่ะนะฮะ
จริง
นี่ก็เป็นคลิปส่งท้ายนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงดึกของค่ำคืนวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเหมือนเดิมวันนี้เรายังอยู่ที่
ครับ
Benz เอ็น เค นะครับตอนนี้เราอยู่นั่งอยู่ใน เอ็น เค Service Center นะครับก็
อืม
ศูนย์บริการ
ศูนย์บริการนะครับตอนนี้กำลัง
ค่ะ
service อยู่ข้างหลังของเราเลยขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ ของเราทั้ง สาม คนด้วยค่ะ
ครับ
จาก Furry ค่ะ ชั้น สาม สยามพารากอนค่ะ
วันนี้เวลาของ Destination of Speed หมดแล้วครับเราสามคนและทีมงานลาไปก่อนกลับมาใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูรถต่อ service ไป
ที่เปลี่ยนไส้ไก่
ไส้ไก่
ถูกไหม